สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมที่น่ารักของป้าแหม่มทุกๆคนนะคะ วันนี้ป้าแหม่มก็จะพาทุกท่านมาเข้าครัวนะคะ มาดูนะคะว่าป้าแหม่มจะทำอะไร เครื่องแกงของเราก็จะมีพริก มีตะไคร้ มีหอมแดงนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะโขลกเครื่องแกงนะคะ ให้แหลกพอพอประมาณไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะคะ มันจะมืดๆนิดนึงเนาะ มุมมันจะมืด เอาพอหยาบๆนะคะ ก็จะตักใส่ชามเครื่องแกงของเรา แบบนี้นะคะ หยาบๆเนาะ พอโขลกเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปลงมือเคี่ยวหัวกะทิแล้วก็ลงมือแกงกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ หลังจากที่เราตำเครื่องแกงเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะพามาเคี่ยวกะทินะคะ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงเนาะ เพราะว่ามองไม่เห็นนะคะ พอกะทิของเราแตกมันแล้วเนาะ เราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปเลย เคี่ยวสักพักนะคะ เคี่ยวให้เครื่องแกงหอมสักพักเนาะ กะทิป้าแหม่มก็จะใช้เป็นกะทิสดนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นกะทิกล่อง ส่วนมากถ้าทำกับข้าวทานเองแล้วก็จะใช้ เป็นกะทิกล่องเนาะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้จริงๆ เวลาฉุกละหุกจริงๆก็จะใช้กะทิกล่อง เพราะว่าความหอมความอร่อยมันก็จะแตกต่างกันอยู่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบของแต่ละบุคคลเนาะ นี่เลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆเนาะ จากนั้นป้าแหม่มก็จะใส่หมูที่หั่นไว้ลงไปนะคะ ในนี้ก็จะเป็นป้าแหม่มเรียกหน้ากากหมูเนาะ จะจะแล่เอาตรงที่หัวหมูที่เราซื้อมานะคะ มันจะมีหนังเนาะเคี้ยวกรุบๆนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ทีแรกว่าจะแกงใส่หอยขมเนาะหาไม่ได้นะคะ วันนี้ ก็เลยใช้ตัวนี้แทนใส่หมูแทนเนาะก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เราจะให้หมูสุกสักกลางๆนะคะ แล้วค่อยเอาขี้เหล็กมาใส่ ค่ะ พอหูหมูของเราสุกได้พอประมาณแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะมาทำการใส่ ป้าแหม่มจะใส่น้ำใบยะนางเนาะ น้ำใบยะนาง แล้วก็ข้าวเบื่อนะคะ เทลงไปเลยนะคะแล้วก็จะมาใส่ขี้เหล็กนะคะ ตามลงไปเลยนะคะ ขี้เหล็กของเราเนาะ เก็บต้นที่นาของเราเองนะคะ เก็บไปต้มเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้เวลาเราอยากนึกอยากกินแกงเราก็จะเอาออกมาทำแกงเนาะ ป้าแหม่มก็โขลกนิดนึงนะคะ ให้พอละเอียดนิดๆเนาะ หยาบๆ จะไม่ให้ละเอียดมากนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะจากนั้นเราก็จะรอให้หม้อเดือดนะคะ แล้ว แล้วเราค่อยมาปรุงนะคะ ใส่พริกเม็ดลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านป้าแหม่มกินเผ็ด ใส่ลงไปเลยค่ะ รอสักพักนะคะ รอให้พริกสุกก่อน เราก็จะมาทำการปรุงเนาะแกงของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะทุกท่านเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงลงไปเลย ในนี้ก็จะมีผงปรุงรสชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาใส่ลงไปเลยนะคะ มันก็จะไม่แดงเนาะ เพราะว่าป้าแหม่มไม่ใส่เครื่องแกงนะคะ พริกแกงของเราก็โขลกเองเนาะ จะไม่ซื้อพริกแกงตลาด ใส่พอเราปรุงเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะมาใส่ผักนะคะ ใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็ชะอมนะคะ ชะอมก็เก็บจากสวนของเราเองนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เจ้าโตมาเดินผ่าน สงสัยจะหิวข้าว อืม รสชาติก็โอเคแล้วเนาะ เราก็จะมาตักแกง ให้คุณผู้ชมได้รับชมเลยเนาะ ว่าหน้าตาแกง ขี้เหล็กใส่กะทิของป้าแหม่มจะเป็นหน้าตายังไงนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม แกงขี้เหล็กใส่ หน้ากากหมูของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ส่วนท่านใดเข้ามาชมคลิปนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ จะตกอีสานเรื่อยเลย กด Subscribe นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้กับป้าแหม่มด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ไปแล้วค่ะ หิวข้าวมากเลย ขอตัวไปทานข้าวแล้วนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ